ลง
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยรุนแรงเหลือเกิน วิ่งปอทอ มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
มุดแล้ว
หมุนแล้ว
สั่งหน่อยมุดน้ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างค่ะ อยู่กับมิ่งมงคลนะคะ
สวัสดีครับก่อนนะ
สวัสดีครับรอหน่อยแล้ว มิ่งครับมิ่ง
เฮ้ย จะไปไหนเนาะมัน
ไปใส่ดอกวันนี้ก็
ขอตัวกลับบ้านก่อน
ขออนุญาตคุณครูแล้วค่ะวันนี้พามิ่งไปเล่นน้ำก่อนเด้อค่ะ
เดี๋ยวไปเย็น
ปุ่น ปุ่น
ไปได้อีกไง เอา
มันจังสิล่ะสิไปทำทา
เฮ้ย เอาขึ้น หมุนทุก
สิไปซ้ายมาเล่นน้ำเร็วๆมามามา
ไป
เล่นน้ำเร็วเล่นน้ำเร็วเล่นน้ำเร็ว
ไป ไป อุ้ย อุ้ยข่อยเอาหมวกไว้ใส่ปะ
โมโหแล้ว
เอา ไปเล่นน้ำเล่นน้ำ อาบน้ำไป ไปเร็ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเล่นผู้ใดสิเล่นน้ำเด้อ
ไป พี่มามาเฮ้ย เบื้องอะไรไม่ได้เขียนหน่อย มาพี่มามา
อะโนเม็ดเข้าปากโนเม็ดเข้าปากเร็ว
ไปเฮา ทำน้ำลายเหี่ยใส่แขนข่อยนะ
หอมบ่ น้ำลายมิ่งหอมบ่
อันนี้ครับ เดี๋ยวกันลืมเดี๋ยวก่อนเลย
เอียง
ตัวไหนวะ
โอ้
มามาพี่ มา
มาเร็ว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 
เร็วเร็ว มา มา เดี๋ยวพอย่าเพิ่งแยกกัน ลืมเมื่อกี้ พี่เจี๊ยบเอื้อนไว้
ย่างตามพ่อเปานั่นแหละ ไปแล้ว <laughs> คือเปล่าแถวเพิ่นน่ะท่ายางอุ้ยคือสั่งอ้วนนี่เนาะ ท่ายางนี่ กับผมอ้วนได้ล่ะครับ อ้วนย้อนหยังนี่มิ่ง นมแม่คือนมเม็ดนี่มิ่ง ใส่คือว่าเสียวหยา
กล้องคุณ
ฮะ
กล้องคุณ กล้องนี่เขาแจกกัน
กองไหน
อุ้ย
กองพุ่นติ
แม่น
ห่วยห่วยมิ่งรถเพิ่นได้นั่น หยุดหยุดหยุดวิ่งสิไปเจอ รถในพลานติวิ่ง
การวิ่งเหรอเรียนอีก
<laughs> เตรียมอย่างเดียวเลยมิ่งนี่
ไปเล่นน้ำแล้ว
ขอเล่นน้ำแน่พี่เดือน
ย่านเจ๊ไหม
พี่เดือน พี่เดือนผมเล่นน้ำน้ำแน่พี่เดือน
นี่ มามามา นี่นี่มา มา มา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วเฮ้ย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  นี่เขาลอยอยู่นี่เป็นสองตัว นี่เป็น พอ ไป ลอยลอยลอย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปสิเล่นน้ำเร็ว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 
ไป
เขาเผาแลนเราวิ่งมาแลนเนาะ เหมือนอ้วนอะ เหมือนป่ะ โอ้ยอ่ะไงง่องเลยมิ่ง
เจอน้ำเลี้ยงไส้ได้ไหม
<laughs> สาวแห้ง สาวแห้ง น้ำมาได้เต็มอยู่
เนียน เดี๋ยวแบบด้วยเหรอ
ผมขอกินก่อนจักหน่อย ขอกินก่อนจักหน่อยครับ
ว่านป้อน้ำเล่นอีก ดูตูดดิอะไรโผล่ออกมา
ไม่มี
เอา น้ำ นี่อาบน้ำก่อนร้อน กลับบ้านมันเล่นน้ำกันห่อนมื้อนี้ เห็นปะ เข้าไป เข้าไป
พ่อเปาเขาก่อนวะผมสิเขาเนาะ
มา มา มา
ตีนพ่อเปามีแต่ขี้ดิน
ดังกี่ได้ไหม
ว้าย
เดี๋ยวถ้าเพิ่งวิ่งเข้ามาด้วย
ดูนะคะน้ำก่อนเล่นนะคะคือใสสะอาดนะคะ
น้ำยังไม่ทันพ่อเครื่องถังเลยวันนี้
<laughs>
แล้วเริ่มการถูแล้ว
<laughs>
เอาไป
เอามุดน้ำโชว์แล้วมิงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มุดน้ำโชว์แล้ว มุดน้ำโชว์ได้เร็ว
เอา
กินน้ำก่อนครับขออนุญาตกินน้ำก่อน
ไม่ว่ากินน้ำท่านใส่ยางอยู่ กัดไม่ได้กินหรอกกัด
กัดใส่ยางเล่นบ่
แม่นกัดใส่ยางเด่น เฮ้ย เฮ้ย มา อย่ากัดอย่ากัดน้ำจะว่าไหน เอานั่นเห็นว่าน่ะรุดเลยบอกแล้วอย่ากัดอย่ากัด
ใส่ยางหลุด เออ อุ้ยม่วนครับม่วนม่วน ม่วนมากเลยครับ
รุดเลยนะ โอเค เอานั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงกัน เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยรุนแรงเหลือเกินมิ่งปอทอ
โอ้
สุดยอดเลยครับโอ้โห เอาขาตีหนามแห้งเถอะ อุ้ยม่วนม่วน ม่วนมากเลยครับโอ้โหสนุกมากเล้
โอ
ย เพื่อนสร้างหน่อย สร้างหน่อยเล่นน้ำม่วนค่ะ
เริ่มยิ้มแล้วยิ้มเล่นแล้ว ถึงแห้งแล้ว พี่ เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็ปีนสูงแท้ครับมาหยันหัวทิ่มลงติมิ่ง มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
<laughs> มุดแล้ว
มุด มุดแล้ว
<laughs> สั่งหน่อยมุดน้ำ
เอาเอา เอา
มันคือบะมิดครับ
มุดน้ำยังด่าโค มุดน้ำด่าโค กันไว้ เอา เอาเอาเอา เอาถอยมาถอยมาพี่พี่ พี่พี่
โอ้ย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 
มามา มา
ไปใส่ไปไกลบ่ญาติเล่นดอกอุ้ยญาติแต่ไกลมาเล่นน้ำ
เอาเอาเปิดใจไปอะไรมาพี่พี่มา โอ้ขาหลังไง ขาหลังใช่เดี๋ยวมา
เอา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 ออกไปยัง
พี่พี่พี่
ออกไปเหยียบดินแล้วกันลงมาเล่นน้ำต่อนะคะเบิ่งค่ะโอ้โห
โอ้ โอ้ คึก
ชอช้างคึกค่ะ อีกแล้ว สิกระโดดเขาได้ปะนี่
เอา โอ้ดำเบิด
<laughs>
เอามา เอาเร็ว
โอ้ปะเปาออกแล้วปะเปาลบปะเปาลบปะเปาลบ เปาบ่มุดน้ำกับผมเลย ผมมุดอยู่ผู้เดียวเนาะเอ้ย
นั่งลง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 
นั่งนั่งนั่งวิ่งนั่ง
นั่งลงนั่งลง นั่งลงดิ เอาโทรศัพท์
เออ
เอ้ยเอ้ยนั่งลง นั่งลงดิเอ้ยเอา
เออ เออเฮ้ยเอาเป่าไปใส่โอ้ยโอ้ยก็เป่าคักเดียว โอ้ยเนาะ อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
ครับผม
เขาเป่าอยู่นี่ละมิ่ง
พอดีตอนนี้กำลังหาให้ เดี๋ยวยังคำนวณราคา
ได้แล้วเป่าเป่าเป่า
ครับผม พอดีกำลังถ่ายคลิปอยู่
<laughs> โอ้ยเป็นหยังลูก
ครับผมกำลังไล่จับกันอยู่นี่ครับ
ไล่จับหมิ่งอยู่นะคะโอ้ย
ครับผม
ไปเล่นน้ำต่อ
ครับผม ครับครับ
เล่นน้ำต่อมาพี่มาพี่มาเล่นน้ำเล่นน้ำแล้ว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 
ครับผม
จักตื่นอีหยังเนาะค่ะเมื่อกี้เป็นแลนไปหาพ่อเป่าไอ้แลนไปอั่นพาพ่อเป่าแลนไปทางไหนอีกบุนี่ ไปหาแม่อีกเด้นี่แม่นว่าคิดฮอดแม่แล้วเด้นี่
เห็นน้ำร้อน เอา พี่ นี่ มามา มามานี่นี่นี่ เอา โอ้
ทำเสียงอีก
ตั้งเสียงอีก ตั้งเสียงอีกอู้ ไงอู้
<laughs>
อู้มันนี่ไปลงน้ำเด้มันนี่เออ
เออ
โอ้โห ก่อนอื่นก็ อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะครับลากันแล้วครับสวัสดีครับ